นี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ เอ็ม ห้า นะคะ หูฟังเกมอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆ เมื่อเพื่อนๆได้ของมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะคะ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ชาร์จไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะอ่ะในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำหูฟังออกจากเคสชาร์จก่อนค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ
슬쩍 슬쩍 바라만 보고 있네.
อ่ะเมื่อนำออกมาแล้วให้เปิดบลูทูธค่ะ จะขึ้นชื่อเป็น เอ็ม ห้า นะคะสังเกตว่าชื่อจะขึ้นไวมากเพราะว่าตัวนี้ค่ะชาร์จทิ้งไว้
벌써 몇 번 째 인 지 몰 라
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ สำหรับหูฟัง เอ็ม ห้า นะคะวิธีการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ
에 빠 진 것 같
อันนี้จะเป็นข้างขวานะคะ จะเป็นเพิ่มเสียงนะ แตะสามครั้งแบบนี้นะคะ
이번엔 다른 것 같아.
ส่วนวิธีการลดเสียงนะคะ วิธีการลดเสียงก็จะเป็นข้างซ้ายนะแตะสามครั้งเหมือนกัน
진 놀리면 안 돼요.
สำหรับการเล่นวิดีโอถัดไปนะ เอ็ม ห้า จะแตะแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ
거리는 가슴 때 문에
แบบนี้ค่ะ ข้างขวานะคะ จะใช้สำหรับเล่นวิดีโอถัดไปนะส่วนข้างซ้าย
진 지해 요.
ข้างซ้ายนะ จะเป็นการเล่นวิดีโอก่อนหน้านี้นะ หรือเป็นการเล่นวิดีโอแบบย้อนกลับนะคะ แบบนี้ค่ะ
날 웃음 질 수 있게
สำหรับ เอ็มห้า ในบางรุ่นนะคะจะมีแผ่นพลาสติกซีลอยู่ตรงนี้นะคะ
해줘.
ให้แกะออกสำหรับตัว เอ็ม ห้า ตัวนี้นะคะ เมื่อเชื่อมต่อครั้งแรกแล้ว ครั้งถัดไปที่เราจะใช้งานเนี่ย มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ย เนื่องจากตัวน้องเองนะคะ ไม่มีไฟบอกสถานะนะคะ ก็ใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ ชั่วโมง